วิธีการ setup Wi-Fi Inverter ให้ได้แบบนี้นะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนต่อ Wi-Fi วิธี setup Wi-Fi ของตัวนี้นะครับ
และอินเวอร์เตอร์ที่เรานำมาทดลองกับ Wi-Fi นะครับ เป็น NX หนึ่งร้อย นะครับ
แล้วก็เจ้าตัวของกล่องนะครับ ตัวของกล่อง Wi-Fi เนี่ย หน้าตาของมันก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ อืม อ่า จะมาสอนวิธีการ setup นะครับ อย่างแรกเลยให้เราต่อแล้วก็ประกอบครับ ง่ายๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำหัวสายแลนนะครับ หรือว่าเป็นหัวของเจ้าตัว Wi-Fi เนี่ย
ต่อเข้าไปที่ช่องพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ
เมื่อเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นไฟสีฟ้านะครับ แสดงว่ามันติดแล้วนะครับ และหลังจากที่เราเสียบแล้วเนี่ย มันจะเป็นไฟสีฟ้านะครับ อ่า ให้เราเนี่ยกดที่ปุ่มสวิตช์นะครับ กดปุ่มสวิตช์ตรงนี้
สวิตช์กดเนี่ยค่อนข้างที่จะปุ่มเล็กนะครับ ให้เรานำอะไรก็ได้มาเสียบนะครับ
อ่า ที่เรามันจะเป็นไฟสีเขียวอย่างนี้นะครับ มาดูขั้นตอนถัดไปกันเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราสแกนไปที่ตัวของกล่องนะครับ อ่า กดเข้าไปสแกน อยู่กล่องของมันจะมีบาร์โค้ดนะครับ ให้เราสแกนเข้าไปเลย อ่า ไปยังเว็บไซต์ นี่ มันจะมายังเว็บไซต์หน้านี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือตรงนี้เลย Android ดาวน์โหลด กดเข้าไป กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้เรากดเปิดนะครับ เปิดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด ก่อนที่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้เปิดการตั้งค่าให้เป็นแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักให้ไปติ๊กถูกนะครับ ถ้าติ๊กถูกแล้วเนี่ยจึงจะสามารถติดตั้งได้นะครับ อ่า อันนี้ผมไปกดติ๊กแล้วนะ ปกติถ้าเรากดเปิดเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าไม่รู้จักแหล่งที่มาให้เรากดมันจะเด้งเข้าไปให้อยู่แล้ว อ่า หลังจากนั้นให้เรากดติดตั้งไปเลย กดเปิด หรือโทรศัพท์ของใครบางคนนะครับ เมื่อกดติดตั้งเมื่อกี้นะครับ มันจะยังไม่ให้เราติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ไม่ได้เข้ามาจาก Google Play Store นะครับ ให้เรากดเข้าไปการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อ่า มันจะขึ้นมาให้ระหว่างติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ยืนยันที่จะติดตั้งนะครับ อ่า เพราะว่าของผมเนี่ยตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากดมาแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เป็นภาษาจีนให้เรากดมาที่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย กดมาปุ๊บ อ่า มันจะเข้ามาหน้านี้ก็คือหน้าล็อกอินนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะยังเป็นภาษาจีนกดเข้าไปล็อกอิน ตรงนี้ที่ตรงกลาง อ่า กดเข้ามา มันจะเข้ามาหน้านี้ ตรงนี้นะครับให้เราป้อน Gmail ของเรานะครับ Gmail ขั้นตอนต่อมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็ให้ป้อน Gmail เหมือนเดิมนะครับ เมื่อป้อน Gmail เสร็จให้เรากดตรงนี้ครับ อ่า กดตรงนี้เลย โค้ดจะส่งไปที่ข้อความของ Gmail ของเรานะครับ ให้เราไปเอาโค้ดนั้นเนี่ย มากรอกใส่ตรง Gmail ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดก่อนแป๊บนึงนะครับ จะเด้งเข้าไปที่ Gmail มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่านี่กดเข้ามา มันจะมีโค้ดมาตรงนี้นะครับ ให้เราเอาไปกรอกใส่นะครับ หรือบางคนอาจจะขึ้นมาแจ้งเตือนเลยนะครับ ก็ให้เราเอาไปกรอกใส่เลย ลบ Gmail ตรงนี้ออก ใส่โค้ดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านของตัวเองนะครับ อ่าสองบรรทัดนี้เป็นรหัสผ่านเดียวกันนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปล็อกอินตรงนี้เลย อ่า จะเข้ามาหน้าล็อกอินเมื่อกี้นะครับ ที่เรากดเข้าไปติดตั้ง ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปบรรทัดแรกที่เราใส่ Gmail นะครับ อ่า ใส่เข้าไปเลย หลังจากนั้นก็เป็นรหัสผ่านนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปล็อกอินนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาล็อกอินแล้วจะเข้ามาหน้าว่างๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้ อ่า และเลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ restart application เป็นภาษาอังกฤษให้เรา ลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปเหมือนเดิมตรงเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้ กดเข้าไปล็อกอินเหมือนเมื่อกี้เลย อ่า เมื่อล็อกอินเสร็จนะครับ ให้เรากดไปสามปุ่มเหมือนเดิม และเข้าไปเชื่อม Wi-Fi ของกล่อง Wi-Fi ที่มันออกมานะครับ อ่า เจ้าตัว Wi-Fi ที่ต่ออินเวอร์เตอร์เนี่ย จะมี Wi-Fi ของมันนะครับ อ่า กดเข้าไปล็อกอินนะครับ โดยรหัสผ่านนะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ แอล โอ ที ครับ นี่ เลข แปด แปด ตัวนะครับ รหัสผ่าน หลังจากนั้นกดเข้ามาที่ Networking Configuration นะครับ อ่า กดเข้ามาตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราใส่เป็นเจ้าตัวเราเตอร์ Wi-Fi ของเราที่เชื่อมเข้ากับ Wi-Fi ของ Inverter นะครับ ต้องเป็นตัวเดียวกันที่เป็นตัวเดียวกันที่มีเน็ตที่เราจะใช้นะครับ กดเข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย และใส่รหัสผ่านด้วยครับ ตรงนี้เป็น password คือรหัสผ่านนะครับ อ่า เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไป next step นะครับ อ่า System เนี่ยก็จะหมุนหมุนแบบนี้นะครับ มันจะหมุนหมุนอ่า และถ้าเราใส่รหัสผ่านแล้วก็ username ของ Wi-Fi ของเราถูกต้องมันก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับให้เรากดเข้าไปที่นี่ registration equipment นะครับ กดเข้าไปเลย อ่า ระบบก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ Error undefined อ่า ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า error หรือบางคนอาจจะไม่ขึ้นว่า error อาจจะขึ้นว่าโอเคนะครับ โอเคขึ้นมา แต่ของผมขึ้นว่า error ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรากด back ไปเลย กดออกไปเลยครับ ไปหน้าแรกของเรา อ่า จะยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต restart inverter นะครับ อ่า กด back มาปั๊บ เจ้าตัวของ Wi-Fi ของเรานะครับ เมื่อมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ จากไฟสีเขียวที่มันขึ้นอยู่กล่องมันนะครับ ตอนที่เรากดปุ่มสวิตช์เนี่ย เมื่อมันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเราเตอร์ได้แล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนมาเป็นไฟสีน้ำเงินมาที่ตรง cloud แทนนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่ามันเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ แล้วมันก็จะมาขึ้นอยู่ที่หน้านี้นะครับ device list ของเรา อ่า มันจะขึ้นมาหน้านี้ กดดูได้นะครับว่า อินเวอร์เตอร์ของเรามีไฟ มีแผง มีแบตเตอรี่จ่ายเข้านะครับ หรือแม้กระทั่งการตั้งค่านะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนโหมดการใช้งานเป็นโหมดไหนนะครับ ภายในมือถือของเราได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยอินเวอร์เตอร์ของผมเราจะเปลี่ยนมาเป็นแบตเตอรี่ เราก็กดกดไปที่แบตเตอรี่นะครับ อ่า กดเข้าไปเลย แล้วเจ้าตัวของอินเวอร์เตอร์ของเราก็จะสลับโหมดเองนะครับ สังเกตได้เลยว่ามันจะสลับโหมดได้เองนะครับ ตั้งค่าทุกอย่างสามารถตั้งค่าได้ในมือถือหรือแอปพลิเคชันนะครับ อ่า และวิธีการลบนะครับ คือให้เรา
กด User ของ Wi-Fi ค้างไว้ ห้า วินาที
ก็จะขึ้นให้เราลบนะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะลบไปใช้เป็น username ตัวอื่นนะครับ ก็ให้เรา
กดค้างไว้ ห้า วินาที
แล้วกด yes ไปเลย ก็จะออกไปแล้วนะครับ แค่เท่านี้เราก็จะสามารถลบได้แล้ว
จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการ Set up Wi-Fi และถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ